ทำไมคนเราเกิดมาต่างกัน
ถ้าเหมือนกันสิแปลก ตัวตัดสินจริงๆไม่ใช่ลักษณะทางกายภาพ mindset ของเราจะบอกเอง
แกนสำคัญคืออะไรครับ
คน ทุกคนมาฟรีทำดีแล้วก็ล่องหนกันหมดเลย
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ในบรรยากาศของการเตรียมงานธรรมสมโภชครบหนึ่งปีในกิจกรรมที่เรียกว่า Mindfulness Habits หรือว่าฝึกสติให้เป็นนิสัย ซึ่งพระอาจารย์วอได้ทำการฝึกสติให้กับผู้ที่สนใจทางออนไลน์ครบหนึ่งปีประมาณหมื่นกว่าคน แต่สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมลักษณะของออนไซต์ที่จะได้พบกับพระอาจารย์ตัวเป็นๆวันนี้การเตรียมงานก็มาจากจิตอาสาที่พระอาจารย์เรียกว่า ผู้ที่มีจิตพระโพธิสัตว์นะครับ ได้เข้ามาช่วยกันเตรียมงาน วันนี้ผมจะสนทนากับพระอาจารย์ในเรื่องของสติมาโอกาสเกิด เอ๊ะสติคืออะไร แล้วถ้าสติมาหรือมีสติจะเกิดโอกาส โอกาสคืออะไร แล้วโอกาสนั้นจะมีส่วนทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้อย่างไร จะทำให้สังคมเราดีขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปสนทนากับพระอาจารย์กันครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ขออนุญาตเรียกพระอาจารย์วอนะครับ
เจริญพร
ครับ กราบขอบพระคุณครับผม ทำไมคนเราเกิดมาต่างกัน บางคนจน บางคนรวย บางคนพิการ บางคนหล่อ บางคนสวย ในทางพระพุทธศาสนานี่ว่ายังไงครับ
คนเราเกิดมาต่างกัน อันนี้เป็นธรรมดาโลก ถ้าเหมือนกันสิแปลก
อ๋อครับ
โยมลองคิดดูถ้าเกิดมาเหมือนโยมหมดเหมือนท่านวอหมดโลกนี้มันจะอยู่ยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นต่างกันนี่ธรรมดาโลก
อืม
แต่เหตุปัจจัยที่ทำให้คนเราต่างกัน นั่นก็คือขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัย คำว่าเหตุหรือปัจจัยก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไข
ครับ
เราแต่ละคนเกิดมาในเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกัน นะบางคนเกิดมาอย่างพระอาจารย์อาจจะผิวขาว บางคนเกิดมาอาจจะผิวดำ บางคนอาจจะผิวเหลือง การที่เราได้สภาพต่างๆที่แตกต่างหลากหลายนี้ก็เพราะว่าเงื่อนไขที่กลายเป็นองค์ประกอบของชีวิตเรามันไม่เหมือนกัน
มีเหตุ
มันต้องมีเหตุกับมีปัจจัย
แล้วก็ปัจจัย เหตุกับปัจจัยต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ครับ
เหตุก็คืออะไรก็ตามที่มันเป็นตัวหลักให้เกิดสิ่งนั้นๆ เช่นในสนามฟุตบอลถ้าเขาจะแข่งขันฟุตบอลนะเหตุเนี่ยก็คือตัวฟุตบอลนะ
อืม ครับ
ปัจจัยก็คือสนามสเตเดียมอัฒจันทร์คนดูกรรมการสปอนเซอร์
อื ม
ทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือปัจจัยร่วม
เอ๊ะ ถ้าผมมองแบบนี้เหตุส่วนมากมันจะเป็นที่ตัวเรา
เจริญพร
ปัจจัยมันมันค่อนข้างจะแวดล้อมหรือเปล่าครับ
มันก็ไม่เชิง
ครับผม
เหตุสามารถกลายเป็นปัจจัยได้ปัจจัยอาจจะกลายไปเป็นเหตุได้
อ๋อ
ในแต่ละกรณีว่ากันเป็นเรื่องๆไปมันไม่มีสิ่งที่เราเรียกกันว่าสูตรสำเร็จ
ครับ ครับ
เช่นคนบางคนอาจจะบอกว่าเกิดมานะก็เพราะว่ากรรมกำหนดกรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ
นะเราพระพุทธองค์บอกเลยว่าการที่เราเป็นบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่เพราะว่าเป็นเพราะกรรมอย่างเดียวถ้าเราอธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะกรรมกำหนดเราก็จะกลายไปเป็นลัทธิกรรมเก่า
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นต้องเรามาระวังพระพุทธองค์บอกว่าสิ่งที่จะทำให้คนเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ มันมีหลายอย่างหลายประการเช่นหนึ่งขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ
ครับ
ก็เรียกว่าอุตุนิยาม
อืม
นะสองพีชานิยามคือกรรมพันธุ์
ครับ
คือเราได้โครโมโซมโครโมโซม X โครโมโซม Y ดี เอ็น เอ มาจากพ่อจากแม่
ครับ
ก็ทำให้เราต่างกัน
อืม
นะสามก็คือกรรมนิยาม
ครับ
ตัวกรรมของเราก็คือตัวกรรมคือการกระทำของเราอันนี้ก็เป็นอีกเหตุหนึ่ง หรือสี่ก็คืออะไร จิตตนิยามคุณภาพจิตของเราที่กำหนดให้เราแตกต่างกัน
อืม ครับ
แต่ตัวสุดท้ายที่คลุมทั้งหมดก็คือธรรมนิยาม
อืม
เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี
ครับ
เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปยังไงมันขึ้นอยู่กับเหตุขึ้นอยู่กับปัจจัยตั้งห้าเงื่อนไข
พระอาจารย์ครับแต่บางคนบอกว่าโอ้พิการทำไมฉันแย่จังเลยอ่าท้อแท้ฉันยากจนพระอาจารย์คิดว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยที่เขาหมดหวังหมดกำลังใจ นะเราควรจะ ช่วยเขายังไงครับ
อันนี้อยากจะบอกว่าที่ว่าพิการมันไม่ได้แย่ไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
พระอาจารย์ได้รับเกียรติให้เขียนคำนิยมให้ คนคนหนึ่งซึ่งเกิดมาแล้วแขนก็สั้นขาก็สั้น
อืม
เขาบอกว่าแขนเขาสั้นเท่าน่องไก่
ครับ
ขาก็สั้นเท่าน่องไก่
ครับ
นะเกิดมาเนี่ยแขนสั้นขาสั้นแต่โยมรู้ไหมคนคนนี้เรียนจบปริญญา
อืม
เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลสร้างแรงบันดาลใจที่มีคนฟังมากกว่า สามพัน ล้านคน
ครับ
ทั่วโลกเขาชื่อนิกวูจิชิก
อ๋อครับครับ
หนังสือของเขาขายดีไปทั้งโลกนะเล่มหนึ่งพระอาจารย์ได้ได้เขียนคำนิยมให้ด้วยชื่อ
ครับ
Unstoppable
อืม
ชีวิตไร้ขีดจำกัด
ครับ
ถามว่าเขาพิการไหมพิการสิแต่เขาไม่ได้กล่าวโทษตัวเองว่าพิการแล้วเป็นคนอาภัพอับโชคเป็นคนดวงซวยเป็นคนที่พิการแล้วหมดโอกาสทางสังคมเปล่าเลย
อ่า ครับ
เขาพิการแต่เขาเรียนหนังสือจนจบปริญญา กีฬาที่ extreme กีฬาโหดๆนะ เขาเล่นมาทั้งหมดเลย
ครับ
แขนสั้นขาสั้นอย่างกับน่องไก่เล่น windsurf อะโยมลองคิดดู
อืมครับ
เตะฟุตบอลนะ
ครับ
แล้วก็มีครอบครัวที่เป็นปกติสุข
ครับ
และมีผู้จัดการส่วนตัวถึงห้าคนเดินทางทั่วโลกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคน
ครับ
เพราะฉะนั้นพิการแล้วจะแย่หรือจะไม่แย่ตัวตัดสินจริงๆไม่ใช่ลักษณะทางกายภาพ
อืม
ตัวตัดสินว่าคุณพิการแล้วคุณจะแย่หรือคุณไม่แย่ ทัศนคติ
ทัศนคติ
mindset ของเราจะบอกเอง
มา
ถ้าพิการแล้วเราบอกว่าเกิดมามีกรรมนี่ตัวทำให้พิการจริงๆคือทัศนคติของคุณ
อืม
ที่กดทับตัวเองเอาไว้
ครับ
ที่ตัดสินตัวเองเอาไว้แต่ถ้าเกิดมาพิการแล้วเขาพูดใหม่ว่าเออดีเหมือนกันแสดงว่าเบื้องบนต้องการให้เราพิสูจน์ตัวเอง
ครับ อืม
ว่าเขาให้ความพร้อมมาแค่นี้
ครับ
แล้วเราจะไปต่อได้ไหม
ครับ
นิกวูจิชิกบอกว่าเราทุกคนเกิดมาแล้วธรรมชาติชดเชยให้ทุกคนเสมอ
ครับ
เช่นเขาให้ร่างกายที่ไม่สมประกอบมาแก่ผม
ครับ
แต่พระเจ้าได้ซ่อนแผน บี เอาไว้นั่นคือท่านทำให้ผมกลายเป็นนักพูดอัจฉริยะ
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าเราทุกคนต้องหาแผน บี ที่พระเจ้าซ่อนไว้ให้เจอ
ครับครับ
เขาก็เลยฝึกพูด
ครับ
สุดท้ายกลายเป็นนักพูดบรรลือโลก
อืม
เห็นหรือยัง
ครับ
ถ้าเราพิการแล้วเรากล่าวโทษตัวเองตัดสินตัวเอง นั่นแหละทำให้เราพิการซ้ำซ้อน กายพิการใจพิการ
อืม
แต่ถ้ากายพิการแล้วเราบอกตัวเองว่าไม่เห็นเป็นไร
ครับ
คนพิการที่ประสบความสำเร็จในโลกมีตั้งเยอะแยะมากมาย เขาสำเร็จได้แล้วเรา
ครับ
จะสำเร็จไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป
อืม หลักสำคัญก็อยู่ที่ mindset อยู่ที่วิธีคิดนะครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์มีมูลนิธิ
ถูกต้อง อือฮึ
วิมุตตยาลัย
อือฮึ
นะครับมูลนิธินี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ พระอาจารย์ครับพระอาจารย์มีมูลนิธิ
อือฮึ
วิมุตตยาลัย
อือฮึ
นะครับมูลนิธินี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
มูลนิธิวิมุตติยาลัยของพระอาจารย์ตั้งขึ้นมา โดยมีปรัชญาว่าขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์
เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์โอ้โห
ใช่เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์
ซาบซึ้งมากครับ
Love all beings serve all beings รักทุกคนช่วยเหลือทุกคน
ครับ อืม ครับ
โดยปราศจากการเลือกปฏิบัติ
อืม
เรามีงานมีพันธกิจสี่เรื่อง
ครับ
หนึ่งส่งเสริมการศึกษา
ครับ
สองเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกล
อืม
สามร่วมใจพัฒนาสังคม และสี่สร้างค่านิยมแห่งสันติภาพโลก นี่คือสี่ภารกิจของมูลนิธิวิมุตติยาลัย
โอ้เป็นเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากแกนสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนทั้งสี่ภารกิจนี้คืออะไรครับพระอาจารย์ครับ
คน
คน
ถูกต้อง
อืมแล้วเราจะต้องสร้างคนแบบไหนครับ
ก็สร้างคนที่เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ไง อย่างวันพรุ่งนี้พระอาจารย์จะมีงานครบหนึ่งปี
อืม ครับ
ของห้องเรียน Mindfulness Habit ฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย
ครับ
จะมีคนมาร่วมงานตั้ง สามพัน คนนะ
โอ้
แต่คุณโยมเชื่อไหมว่าคนที่มาเตรียมงานวันนี้อย่างวันนี้ก็มากันหลายร้อยคน
ครับ
ไม่มีใครสักคนที่พระอาจารย์ต้องเอาเงินไปจ้าง
อืมครับ
ทุกคนมาฟรี
ครับ
มาด้วยหัวใจที่เบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์
ครับ
นี่ไงนี่ไงสิ่งที่พระอาจารย์บอกว่าคน
เมื่อกี้ผมเข้ามาทุกคนสวัสดีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสดูทุกคนแบบ
ใช่ใช่ใช่
อิ่มความสุขอ่ะพระอาจารย์
นั่นทุกคนหัวใจโพธิสัตว์หมดที่โยมเห็นทุกคนกำลังทำงานนั่นนะ
อืม ครับ ครับ
ไม่มีใครได้กินเงินเดือนพระอาจารย์แม้แต่คนเดียว
ครับ
และทุกคนมานะออกตังเองซื้อข้าวเองซื้อน้ำเองมาเตรียมงานตั้งแต่วันนี้และพรุ่งนี้ก็จะมาจนจบงานมา
อืม ครับ อืม
support คนอีกสามพัน
อืม
คน
ครับ
จบงานทุกคนก็จะกลับบ้านอย่างมีความสุข ทำดีแล้วก็ล่องหนกันหมดเลย
อืม ครับ
ไม่มีใครทำดีแล้วอยากจะเอาโน่นเอานี่เพราะเขาทำดีเพื่อให้สังคมมันดี
ครับ
ไม่ใช่ทำดีเพื่อให้ตัวเองดี
อืม
แต่ทำดีเพราะอยากให้สังคมดีอยากให้โลกนี้มันดีกว่าวันที่เรามาถึง
ทำให้ไม่ใช่ทำเอา
ถูกต้องเนี่ยพระอาจารย์ถึงบอกว่าหัวใจสำคัญของมูลนิธิเราคือคน
อืมครับ ครับ
คนสำคัญที่สุด
อืม เมื่อกี้พระอาจารย์พูดถึงเจริญสติ
อือ
นะ คำว่าเจริญสติหรือคำว่าสติเนี่ยก็ผมก็ได้ยินเยอะแยะเลยนะครับจริงๆแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับพระอาจารย์ครับ
อือ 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 สติคือความรู้เนื้อรู้ตัว
รู้เนื้อรู้ตัวครับ
ใช่ความรู้สึกตัวมาคู่กับคำว่าสัมปชัญญะ
อืม ครับ
สติคือรู้สึกสัมปชัญญะคือรู้ชัด มนุษย์เรานะที่เราใช้ชีวิตปกติอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะเรามีสติ
ครับ
พอเราไม่มีสติเราก็เรียกว่าคนวิกลจริต
อื
ใช่ไหม
ม
คนวิกลจริตก็คือคนที่มีพฤติกรรมไม่เหมือนไม่เหมือนคนปกติ
ครับ
การที่เราครองกายครองวาจาครองใจรู้การควรไม่ควรรู้อะไรควรทำไม่ควรทำรู้อะไรมีคุณมีโทษ รู้จะวางเนื้อวางตัวอย่างไรในสังคม รู้ว่ามีหน้าที่อะไรก็ต้องแบกรับต้องบริหารจัดการให้ดีนั่นเป็นเพราะเรามีสติเป็นรากฐานอยู่ข้างใน
อืม
ต้นไม้ทุกต้นนะต้องมีรากแก้ว
ครับ
ใช่ไหม คนทุกคนต้องมีสติสติคือรากแก้วของความเป็นคน
อืม ครับ
ฉะนั้นขาดสติเมื่อไหร่ขาดใจเมื่อนั้นขาดสติเมื่อไหร่รากของความเป็นคนหล่นหายทันทีโยมไปดูนะคนมันไม่มีสติก็ไปจี้ชิงไปปล้นชิงคนอื่นไปกระทำชำเราคนอื่นไปทำอะไรแย่ๆไปคอร์รัปชันบ้านเมือง
อืม อืม ครับ อืม
คนเหล่านั้นที่เขาทำอะไรแย่ๆมันทำตอนขาดสติ คนมีสติเขาไม่ทำอะไรที่เป็นความผิดพลาด
อืม คือไม่รู้เนื้อรู้ตัว
นั่นเพราะเขาไม่รู้สึกตัวไง
อืม
ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวหรือไม่รู้สึกตัวเพราะฉะนั้นสติมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่มันไม่พอมันต้องฝึกขึ้นมา
ครับ ครับ
มันต้องฝึกขึ้นมา
อืม
เหมือนเราเกิดมาในธรรมชาติก็ให้อวัยวะมาเรา
ครับ
มาแล้วนะ มันทำให้เราเอาตัวรอดได้แต่มันไม่พอ
ครับ
เราต้องมาฝึก สมองธรรมชาติก็ให้มาทุกคนแต่ต้องฝึกสมอง
วิธีการฝึกทำอย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
ก็การฝึกสติใช่ไหม
ครับผม
การฝึกสติมีวิธีการฝึกเยอะแยะมากมายในคัมภีร์บอกเอาไว้มากกว่าสี่สิบวิธี
ครับ โอ้โห
แต่ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดเราทุกคนฝึกได้โยมก็ฝึกได้
ครับ ครับผม
อุปกรณ์เรามีอยู่แล้วนั่นคือลมหายใจ
ลมหายใจ
ใช่อยู่ที่ไหนก็ตามนะแค่หายใจลึกๆเมื่อนึกขึ้นได้อ่ะลองหลับตาดู
ครับ
แล้วก็หายใจลึกๆเมื่อนึกขึ้นได้หายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึกรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจทำสบายๆแค่เรากลับมาเฝ้าดูลมหายใจความสงบจะเกิดขึ้นทันทีทันควัน
อืม
มันง่ายอย่างนี้ฝึกสติ
ต้องทำบ่อยๆไหม
จำเป็นจำเป็นสูตรถ้าทำบ่อยๆมีลมหายใจอยู่แล้ว
อืม ครับ ทุกคนมี <laughs> ครับ
ใครก็ตามที่มีลมหายใจฝึกสติได้ทุกคน
อืม ครับ
มันง่ายๆอย่างนั้นอืม
อืม พระอาจารย์ทำแอนิเมชันชุดหนึ่ง
อืม
เณรน้อยอัจฉริยะก็พูดถึงเรื่องสตินะครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงครับ
ตัวเอกชื่อสติมาเลยล่ะ
อ๋อ สติมาครับผม
ใช่ตัวเอกชื่อชื่อน้องเนนสติมา
ครับ ครับผม
มาจากพุทธพจน์ว่าสติมาสุขเมธติ
ครับ
แปลว่าคนมีสติย่อมมีความสุขพระอาจารย์ต้องการให้
อืม
เราคนไทยได้ดูเณรน้อยสติมาเพื่อให้เห็นว่าคนมีสติแล้วไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ยังไง
ครับ
ฉะนั้นตัวเอกจึงชื่อว่าสติมา
ครับ
เณรน้อยอัจฉริยะ
อืม
ก็เพราะว่าเณรน้อยเนี่ยมีสติพอมีสติแล้วเนี่ยตนเป็นที่พึ่งของตนก็ได้
ครับ
จากนั้นให้คนเขาได้พึ่งก็ได้
อืม
ถ้ามีโอกาสอยากให้โยมตามไปดูนะ
ครับ
ทางช่อง True ไอ ดี
ครับ
นะเปิดดูเปิดชมได้ทุกเมื่อเลย
อืม ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ สติมา ปัญญาเกิด
ใช
นะฮะ
่
แต่คราวนี้ตอนของเราเนี่ยเราอยากจะบอกว่าสติมาโอกาสเกิดนะเพราะว่า
เจริญพร
เมื่อมีสตินะโอกาสของชีวิตตัวเองและโอกาสของคนอื่นก็จะมี
อือฮึ อือฮึ
มากมายนะครับ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ส่งเสริมด้านการศึกษาเป็นหนึ่งในสี่ของ
อือฮึ
โปรแกรมของมูลนิธินะครับ
ใช่
แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของผ้าป่าด้วยนะครับของมูลนิธิ
อือฮึ อือฮึ
พระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ ทำไมพระอาจารย์ถึงสนับสนุนงานแบบนี้ครับผม
เมื่อกี้พระอาจารย์ได้บอกเอาไว้แล้วว่า
ครับ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ส่งเสริมด้านการศึกษาเป็นหนึ่งในสี่ของโปรแกรมของมูลนิธินะครับ
อืม ใช่
แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของผ้าป่าด้วยนะครับของมูลนิธิ
อืม อืม
พระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ ทำไมพระอาจารย์ถึงสนับสนุนงานแบบนี้ครับผม
เมื่อกี้พระอาจารย์ได้บอกเอาไว้แล้วว่า
ครับ
ปรัชญาของมูลนิธิพระอาจารย์ก็คือขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์
อื
คำว่ารับใช้ก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์โดยปราศจากการแบ่งแยก
ม ครับ
ปราศจากการเลือกปฏิบัติ
ครับ
เวลาเรามองคนทุกคนเราเห็นคนทุกคนเป็นคนที่เท่าเทียมกัน
อืม
เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์เสมอหน้ากัน เวลาเรามองคนเรามองทะลุสีเสื้อสีผิวสีตาสีผมสีเนื้อทะลุทะลวงเข้าไปหมดเลยเรามองว่านั่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนเหมือนกันกับเรา
ครับ
มองในแง่นี้ไม่มีใครเลยที่มีความแตกต่างจากเรานะ
อืม อืม
คนทั้งโลกนะมี เจ็ดพัน ล้านคน
ครับ
แต่ถ้าเรามองไปอย่างลึกซึ้งมองไปที่เนื้อในของคนทุกคน เจ็ดพัน ล้านคนก็คือคนคนเดียวเหมือนกันกับเรา
อืม
คนทุกคนมีความต้องการพื้นฐานเหมือนกันนะ
ครับ
หนึ่งรักความสุขสองเกลียดความทุกข์สามกลัวความตาย
ครับ อืม
เสมอหน้ากันทางโลกเพราะฉะนั้น เจ็ดพัน ล้านคนถ้ามองในเชิงเนื้อหาสาระเหลือคนคนเดียว คือคนที่เป็นคนเหมือนกันกับเรา รักความสุขเกลียดความทุกข์และกลัวความตายเหมือนกันกับเรา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงพูดเสมอว่ามูลนิธิของเรานั้นช่วยเหลือคนทุกคนโดยปราศจากการเลือกที่รักการมักที่ชังเพราะเรามองว่าคนทุกคนก็คนเหมือนกันกับเราสัตวโลกเหมือนกันกับเรา
อืม อืม
เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันกับเราอะไรที่เราต้องการเขาก็ต้องการอะไรที่เราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจึงฝึกเจ้าหน้าที่ของเราตลอดจนถึงลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์นะ
ครับ
เวลาช่วยเหลือเกื้อกูลคนนะอย่าไปเลือกปฏิบัติ
ครับ
เราช่วยคนทุกคนเพราะเขาเป็นคนเหมือนกันกับเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าเราช่วยคนทุกคนเพราะว่าเขาจะให้คุณให้โทษกับเรามันไม่เกี่ยวกันเรารักทุกคนเพราะว่าคนนะเป็นคนเหมือนกันกับเราเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันกับเราเพราะฉะนั้นจะอย่าว่าแต่มูลนิธิมหาไถ่เลย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะพระอาจารย์ตลอดชีวิตมาเนี่ยพระอาจารย์ช่วยคนมาเกินกว่าจะนับว่ามีองค์กรไหนบ้างและเกินกว่าจะนับว่ามีกี่เรื่องและมีกี่คนบ้าง
อืม ครับผม
ตลอดเส้นทางนี้เราทำสิ่งนี้มาตลอดตามปรัชญาของมูลนิธิเลย
อืม
รักทุกคนช่วยทุกคน
ครับ
หรือขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์
ครับ นี่เป็นการสร้างสันติภาพในโลกเลย
ถูกต้อง
นะครับ แล้วพระอาจารย์มีแนวทางในอนาคตอย่างไรในการที่จะ
อืมอืม
ขยายแนวความคิดเชิงสันติภาพลักษณะแบบนี้ครับ
อืม คนจะมีสันติภาพ
ครับ
ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสันติทัศนะ
ครับ
ก็คือมีทัศนคติที่เกื้อกูลให้เกิดสันติภาพ
ครับ
หนึ่งในทัศนคติแห่งสันติภาพก็คือ เราต้องเรียนรู้ที่จะมองคนทั้งโลกดังหนึ่งโลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน
อืม
ทุกวันนี้ที่โลกมันไม่มีสันติภาพก็เพราะว่าเวลาเรามองคนเราไปติดที่เปลือกของคนไง
ครับ
เช่นมองพระอาจารย์โยมบางคนก็อาจจะคิดว่าอ๋อเป็นพระเป็นพระก็เป็นคนของศาสนาพุทธอ๋อโยมก็เป็นคนของศาสนาคริสต์
ครับ
ฉะนั้นชาวพุทธก็ไม่ช่วยชาวคริสต์ชาวคริสต์ก็ไม่ไปยุ่งชาวพุทธอันนี้เรียกว่ามองแล้วติดเปลือก
ครับ อืม อ๋อ ครับ
นะความแตกต่างหลากหลายภายนอกมันเป็นเปลือกของคนมันเป็นเสื้อนอกของคน
ครับ
นะเมื่อเราถอดเสื้อนอกออกเราก็จะเห็นว่าคนทุกคนเนี่ยมันก็คนเหมือนกัน
ครับ
รักความสุขเหมือนกันเกลียดความทุกข์เหมือนกันกลัวความตายเหมือนกัน
อืม
ถ้าถ้าง่วงนะเดี๋ยวก็หลับได้เหมือนกัน
ครับ
หิวเดี๋ยวก็ท้องร้องเหมือนกัน
อืม
นะเลือดทุกคน ก็มีสีแดงเหมือนกัน
ครับ
โยมเห็นไหมว่า ปรมัตถธรรมมันไม่ได้ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราถึงจะทำให้คนทางโลกช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็ต้องส่งเสริมให้คนทางโลกนะ มีการศึกษาที่ถูกต้อง
ครับ
มองคนทางโลกว่าเป็นพี่เพื่อนน้องเหมือนหนึ่งคนในครอบครัวเดียวกัน เราเรียกว่าโลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน
ครับ
พุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่า ในสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอันแสนยาวไกล เราแต่ละคนเคยเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วนับแสนนับล้านชาติภพ
อืม
แล้วท่ามกลางการเวียนว่ายตายเกิดอันแสนยาวนาน
ครับ ครับ
เราแต่ละคนเคยเกิดมาเป็นญาติพี่น้องกันมาแล้วแทบทุกคน
ครับ
ในพุทธศาสนาจึงมีคำว่าโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญไง
อืม
ทำไมเรามาเจอกัน ทำไมเรามาช่วยกัน ทำไมเรามาอุปถัมภ์กัน ก็เพราะว่าเราเคยเป็นพี่น้องเป็นญาติวงศ์พงศากันมาแล้วนับแสนนับล้านชาติภพเกิดมาชาตินี้เราก็เลยกลับมาช่วยกันอีก
ครับ อืม
ถ้าเราคิดอย่างนี้แหละว่าคนทุกคนในโลกคือญาติพี่น้องของเรา มันก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะโกรธเกลียดชิงชังซึ่งกันและกันเลย
ครับ อืม
ตรงกันข้ามมีแต่เหตุผลที่เราจะรักซึ่งกันและกัน
ครับ
พระอาจารย์เรียกสิ่งนี้ว่าสันติทัศนะ ถ้าเรามีสันติทัศนะประจำอยู่ในเรือนใจ
อืม
เราก็จะปฏิบัติต่อคนทุกคนเหมือนคนในครอบครัวของเรา
ครับ
สงครามมันก็ไม่เกิด การเบียดเบียนมันก็ไม่เกิด นี่แหละรากฐานของสันติภาพโลก
อืม แต่คราวนี้สันติทัศนะเนี่ยบางทีมันก็ ไม่เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกว่าเป็นเขาเป็นเรา
อืม
นะหรือแย่งชิงทรัพย์สินทรัพยากรอะไรกันต่างๆ เราเราจะทำให้คนเหล่านี้ เรียกว่าเกิดสติหรือว่า ยับยั้งชั่งใจได้อย่างไรครับ
พระอาจารย์เชื่อมั่นว่าคนทุกคนนั้นถ้ามีกัลยาณมิตร
อืม
มีครูบาอาจารย์ที่ดีไปบอกเขาไปสอนเขา
ครับผม
คนเราเปลี่ยนแปลงได้ทุกคน
อืม
นี่คือการมองมนุษย์อย่างมีความหวัง
ครับ
นะคนที่คนที่ไม่เอาด้วยกับเราไม่ได้หมายความว่าเขาโง่
ครับ
บางทีเขายังไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
คุยกับเขาถกกับเขาเปิดโอกาสให้เขามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรา
ครับ
พอเขาเข้าใจตรงกันกับเรา สิ่งที่เราคิดว่ามันยากเดี๋ยวเขาก็ทำได้เพราะฉะนั้นเดินทางสอนไปทั่วโลก
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่ทั่วโลกก็ไม่ใช่ชาวพุทธที่มาเรียนสมาธิภาวนากับพระอาจารย์ก็เป็นชาวโลกทั้งหมดทั้งสิ้น
อืม
พอทำความเข้าใจกันแล้วก็ปรากฏว่าสามารถเรียนรู้สิ่งเดียวกัน สามารถปฏิบัติในสิ่งเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ได้เป็นอย่างดี
ครับ
เห็นไหม ขออย่างเดียวเราอย่าไปตัดสินใครว่าไอ้ธรรมะนี่มันลึกไปคนนั้นเรียนไม่ได้คนนี้ฝึกไม่ได้ เราอย่าไปด่วนตัดสินอย่างนั้นต้องให้โอกาสเขาก่อน พระอาจารย์ไปสอนยุโรปบางทีคนมาเรียนกับพระอาจารย์เป็นพัน ไม่มีใครสักคนที่เป็นชาวพุทธ
ครับ
เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวต่างศาสนาทั้งหมด แต่พอพระอาจารย์สอนเรื่องสันติทัศนะ We are one we are world โลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน
ครับ อืม
พอทุกคนเข้าใจแล้ว หลังจบคลาสทุกคนมีท่าทีที่เปลี่ยนไป
ครับ
นะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องซึ่งกันและกัน
ครับ
เนี่ย เราต้องให้โอกาสคนทุกคนได้รับการศึกษาที่ถูกต้อง
ครับ
ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วพากันฝึก พากันหัด พากันพัฒนา
ครับ
มนุษย์มีอัจฉริยภาพพิเศษคือเราเป็นสัตว์ที่ฝึกได้
ครับ
ถ้าเราเชื่อมั่นอย่างนี้นะ คนทุกคนฝึกได้พัฒนาได้และแน่นอนเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ครับผม
มองอย่างเงี้ยนะ คนทุกคนก็
กัลยาณมิตร
เปลี่ยนได้
อย่าตัดสิน
ถูกต้อง
ทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนได้
ใช่
นะ ให้ข้อมูลเขา ให้เวลาเขานะครับพระอาจารย์ครับ
อืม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 
รายการของเราเนี่ย กลุ่มเป้าหมายหลักก็จะเป็นคนพิการ
อืม
นะเป็นคนอยู่กับบ้านนะครับ
อืม
คราวนี้วันนี้เราพูดถึงสติ สติมาโอกาสเกิด โอกาสในชีวิต
อืม
โอกาสที่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โอกาสที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน
อืม
อยากให้พระอาจารย์ได้ให้ข้อคิดกับ พี่น้องผู้ชมรายการของเราในเรื่องของสติสักนิดหนึ่งครับ
อืม พระอาจารย์ก็มีลูกศิษย์หลายคนที่มาเรียนธรรมะกับพระอาจารย์ที่เป็นคนพิการ แต่เขาเหล่านั้นหลายคนก็ประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ร่มเย็นแล้วก็เป็นสุข เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่กล่าวโทษตัวเอง เวลาที่เขาเกิดมาแล้วมีเหตุมีปัจจัยให้เขากลายเป็นคนพิการ เขาไม่กล่าวโทษตัวเอง นะมีคนหนึ่งมาเรียนธรรมะกับพระอาจารย์แล้วก็บอกว่า ทำไมเราจะต้องไปตัดสินตัวเองว่าเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ ผมบอกตัวเองเสมอว่าคนพิการทุกคนถ้าใจไม่พิการ ตั้งจิตตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งจิตตั้งใจฝึกหัดพัฒนาตน ก็สามารถเป็นคนประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดทั้งสิ้น และลูกศิษย์ของพระอาจารย์คนนี้นะ จบปริญญาเอกด้วยนะ
อืม
เป็นครูบาอาจารย์
ครับ
เหลือเชื่อไหม
ครับ
แล้วทุกวันนี้ไม่เพียงแต่ตัวเองรอด ยังสามารถช่วยให้คนอื่นรอดได้ด้วย แล้วไปที่ไหนก็ได้รับการยกย่อง ว่าคนนี้เป็นคนพิการก็จริงแต่เขาเป็นปัญญาชน พระอาจารย์เชิญมาพูดหลายครั้ง
อืม
เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ด้วย
ครับ
นี่ก็คือตัวอย่างว่าถ้ากายพิการแต่ใจเราไม่พิการเสียอย่าง ใครก็ทำให้เราแย่ไม่ได้ ใครก็ทำให้เราทุกข์ไม่ได้ ใครก็ทำให้เราท้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นกายพิการนะ แต่ถ้าใจเราเป็นนักสู้ มันก็ไม่เป็นปัญหา คนปกติธรรมดาประสบความสำเร็จได้ คนพิการที่ใจไม่พิการคือเป็นนักสู้ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกันกับคุณนิกวูจิชิกที่เรากล่าวมาตั้งแต่ต้น
ครับ
ประสบความสำเร็จในระดับโลกก็ยังได้เจริญพร
ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับ